และตอนนี้นะคะ อาสาสมัคร V-Peace ก็มาพร้อมกันที่พุทธอุทยานนานาชาติจังหวัดหนองคายแล้วค่ะ วันแรกวันนี้ก็แบ่งทีมกันเป็น สอง ทีมค่ะ โดยที่ทีมแรกนะคะกำลัง mark จุดในลานธรรมค่ะ และทีมที่ สอง ก็กำลังประกอบโคมอยู่นะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันค่ะ
Let's go!
เป็นแบบนี้เนาะ ทีเนี้ยอันนี้คือกรอบนะครับ แต่คนนั่งอ่ะปกติหลังๆมาเราจะไม่ได้อยู่ระนาบเดียวกัน ให้ทำกรอบก่อน ส่วนคนนั่งอ่ะ ผมให้ถอยมาแบบนี้นะครับ ให้ดึงลงมาอีกยี่สิบเซน ฉะนั้นจุดคนนั่งมันจะตกแถวๆเนี้ย
บุญก่อนได้ทำมานำพาให้พบกัน ทุกวันช่างปลื้มใจ ทุ่มไปไม่หยุดยั้งภาพจำไม่จางไป ตรึงติดชิดดวงใจยังหวนคะนึงถึงบุญนั้น ใจหยุดนะกลางกายปลื้มบุญไม่รู้ใคร ให้เรานึกทุกวัน ทบทวนไม่เลือนหาย เฝ้าเก็บไว้ข้างใน ตรงสุดลึกดวงใจบุญนั้น พาให้สุขสันต์ บุญนั้นคือทุกสิ่งยังไม่เคยเลือนลาง ยังหวนจำวันเก่าบุญที่เราทำมา ทบทวนบุญทุกอย่าง
ลมเย็นๆฟ้าครึ้มๆแต่พวกเราก็รับบุญกันไม่พักเลยละค่ะ
บุญทั้งดวง
วันนี้ต้องสำเร็จ
ใจหยุดนะกลางกายปลื้มบุญไม่รู้ใคร ให้เรานึกทุกวัน ทบทวนไม่เลือนหาย เฝ้าเก็บไว้ข้างใน ตรงสุดลึกดวงใจบุญนั้น พาให้สุขสันต์ บุญนั้นคือทุกสิ่งยังไม่เคยเลือนลาง
ฝนตกก็ยังรับบุญกันต่อไปค่ะ ฟ้าฝนไม่เป็นอุปสรรคจริงๆนะคะ ประกอบโคมกันแบบเย็นๆเนี่ยละค่ะ ฝนตกเราก็มามัดจุดที่ศาลากันต่อค่ะ วันนี้ยังไงก็สำเร็จ
ปลื้มบุญทั้งดวงใจ
ฝนตกหรือแดดออก V-PEACE เราก็รับบุญกันอย่างแข็งขันเป็นทีมค่ะ
เคยมีคนที่ถามเราว่าต้องมาทำไมต้องทำเพื่อใครแต่เราไม่เคยท้อใจกันใช่ไหม และมีบางคนยังถามเราว่าที่ทำลงไปเหน็ดเหนื่อยบ้างไหมเรารู้ต้องทำเพื่ออะไร รู้ว่าเราต้องเหนื่อยเพียงใดเราจะเก็บแรงบุญให้คอยค้ำจุนงานบุญไม่ท้อขอเพียงได้มาสร้างบารมี
นอกจากเราจะได้จุดโคมประทีปแล้วงานนี้เราก็มีประทีปที่ทำจากเทียนหอมด้วยนะคะ
นี่คือบุญของฉันแล้วฉันก็ต้องทำเอง นี่คือบุญของฉันแล้วฉันก็ต้องมาเอง และนี่คือบุญของเราร่วมสร้างกันมาได้มารวมใจเมื่อไรเรื่องที่ยากก็จะเป็นง่ายบุญเกิดขึ้นแล้วด้วยใจใสๆเรารักในบุญ เรารักในบุญ
วันนี้การเตรียมงานของทีม V-PEACE ตลอด เก้า ชั่วโมงก็สำเร็จตามแผนที่วางไว้ทุกประการนะคะ โคมพร้อม สติกเกอร์ในลานธรรมก็พร้อมค่ะ และในวันพรุ่งนี้นะคะ ทีม V-PEACE ก็จะไปเตรียมงานในศาลาทอดผ้าป่า แล้วก็มาวางโคมเติมน้ำในลานธรรมกันต่อค่ะ วันนี้เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ วันพรุ่งนี้พบกันค่ะ
ปลื้มบุญทั้งดวงใจ